ในขณะที่เธอเอาเจ้าโลงศพมัมมี่นี้มาถ่ายรูปด้วยนั้นภาพนั้นได้โชว์สีหน้าของโลงศพเนี่ยที่กำลังโกรธเกรี้ยวคิ้วขมวดเหมือนกับแบบกำลังอาฆาตแค้นอะไรมากๆอยู่เลย หากเราพูดถึงหน้าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุทางการเดินทางที่มีการสูญเสียมากที่สุดเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันมีมากมายหลากหลายเหตุการณ์จริงๆซึ่งแน่นอนเลยว่าถ้าเกิดเราพูดถึงเหตุการณ์อุบัติเหตุที่โด่งดังและมีการสูญเสียมากๆจากหน้าประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยเราไม่สามารถเถียงได้เลยครับว่าหนึ่งในเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันมีเรื่องของเหตุการณ์เรือในตำนานล่มอย่างไททานิกอยู่ด้วยนั่นเองและแน่นอนเลยว่าในปัจจุบันเราก็น่าจะมีใครหลายๆคนนะครับพอจะมีความรู้เรื่องราวหรือว่าความเป็นมาหรือว่าจุดจบของไททานิกกันมาบ้างแล้วล่ะแต่ทีเนี้ยเชื่อไหมครับว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยผมดันไปเจอข้อมูลตัวหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของไททานิกเนี่ยแหละซึ่งเขาบอกว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่เปิดเผยมาได้สักพักหนึ่งแล้วแต่ผมอะไม่เคยหาข้อมูลตรงนี้มาก่อนเลยและเขาว่ากันว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุหรืออาจจะเป็น choice ที่ว่ากันว่าเป็นเหตุให้เรือไททานิคล่มก็เป็นได้ครับซึ่งไอ้ทฤษฎีที่ผมว่ามานั้นเนี่ยมันก็คือเรื่องราวของ Unlucky Mummy นั่นเองครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันมีทฤษฎีหนึ่งที่หลุดออกมาว่าในวันนั้นเนี่ยที่เรือไททานิคกำลังล่องลอยอยู่บนทะเลแล้วจู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเป็นด้านของความเชื่อที่ณตอนนั้นเนี่ยบนเรือไททานิคได้มีเจ้า Unlucky Mummy นี้อยู่บนเรือมันเลยกลายเป็นเหตุที่ทำให้เรือล่มนั่นเองฮะเอาเป็นว่าเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงแล้ว Unlucky Mummy เนี่ยมันคืออะไรกันแน่วันนี้ผมรวบรวมข้อมูลมาให้คุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเอาเป็นว่าเพื่อเป็นการรอช้าครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันนะฮะยังไงผมรบกวนคุณผู้ชมนิดนึงครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมไม่ขออะไรมากฮะขอสัก ห้าพัน ไลค์จะดีใจมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดกดไลค์กดแชร์กันแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆมาเลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับ Unlucky Mummy ที่ว่ากันว่าเกี่ยวข้องกับการอับปางของเรือไททานิกเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าอะไรเป็นสาเหตุหลักที่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อกันว่ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้เรือไททานิคจมซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปเลยว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะพอรู้กันอยู่แล้วที่ไททานิคมันจมเนี่ยมันเป็นเพราะความสับเพร่าของกัปตันเรือในณตอนนั้นที่ตัวเองเนี่ยอยากจะฝืนไปถึงจุดหมายให้ทันก่อนกำหนดหรือว่าไปให้ทันตามกำหนดทั้งทั้งที่เรือไททานิคเนี่ยมันมีความขัดข้องเกิดขึ้นซึ่งตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยไม่แน่ใจว่าห้องเชื้อเพลิงไหนนะแต่มันมีห้องหนึ่งอ่ะเกิดไฟลุกไหม้เกิดขึ้นเว้ยทั้งนี้ทั้งนั้นครับจากการคำนวณของลูกเรือแล้วนะฮะเขาบอกว่ายังไงเนี่ยการเดินทางครั้งนี้ถ้าไปด้วยความเร็วเท่านี้เนี่ยมันไม่ถึงอย่างแน่นอนด้วยเชื้อเพลิงที่มันเหลืออยู่ณตรงนี้แต่ทีนี้ครับก็อย่างที่บอกไปเลยว่าด้วยความที่มีอีโก้สูงของกัปตันเราเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจครับเร่งความเร็วของเรือให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ไปในน่านน้ำที่มันมีภูเขาน้ำแข็งเนี่ยแฝงตัวอยู่ รอบๆตัวเต็มไปหมดเลยฮะจนกลายเป็นว่ามันก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นจนได้สุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรือนั้นเฉี่ยวชนและมีการครูดอย่างรุนแรงที่บริเวณกาบขวาทางด้านหน้าของเรือจนทำให้น้ำเนี่ยไหลทะลักเข้ามาในเรือและเรือเนี่ยก็ต้องอับปางในเวลาต่อมาเพียงไม่กี่ชั่วโมงแค่นั้นเองเลยครับซึ่งตรงนี้แหละครับก็คือสาเหตุหลักคร่าวๆที่ผมสรุปให้คุณผู้ชมฟังเกี่ยวกับการอับปางของเรือไททานิคนั่นเองซึ่งก็ต้องบอกเลยว่านี่คือการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่จริงๆนะเพราะว่ากันว่าจากการอับปางเรือครั้งนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตเนี่ยไปกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจนทำให้ตรงนี้เนี่ยกลายเป็นว่ามันเลยเกิดอีกหนึ่งทฤษฎีขึ้นมานั่นก็คือที่เรือไททานิคมันจมเนี่ยอาจจะไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาทของกัปตันแต่อาจจะเป็นการจงใจให้เกิดขึ้นและมีการปองร้ายใครบางคนหรือปองร้ายใครหลายๆคนที่อยู่บนเรือลำนั้นก็เป็นได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทฤษฎีเหล่านั้นมันก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ฮะเพราะจากข้อมูลล่าสุดที่ผมได้ไปเจอมานะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมีอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เรือไททานิคเนี่ยจมก็เป็นได้โดยสาเหตุนั้นนะครับเป็นสาเหตุที่มาจากด้านของความเชื่อที่ว่ากันว่าบนเรือไททานิคนะตอนนั้นเนี่ยได้บรรทุกของชิ้นหนึ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่บนเรือลำนั้นอยู่ซึ่งว่ากันว่าของชิ้นนั้นเนี่ยเป็นของโบราณที่มีการลงคำสาปเอาไว้และถ้าเกิดว่าของชิ้นนี้ไปอยู่กับใครคนคนนั้นก็จะต้องตายหรือมีอันเป็นไปทั้งนั้นเลยฮะซึ่งไอสิ่งของชิ้นนั้นนะครับมันมีชื่อว่า Unlucky Mummy นั่นเองครับโดยจุดเริ่มต้นของ Unlucky Mummy นี่นะครับเขาบอกว่ามันเริ่มต้นมาจากชายชาวอังกฤษคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโทมัสดักลาสเมเร่ฮะซึ่งชายคนนี้นะครับเป็นชายชาวอังกฤษที่ชื่นชอบการสะสมของโบราณเป็นอย่างมากยิ่งถ้าเป็นของโบราณของชาวอียิปต์เนี่ยก็จะยิ่งแบบชอบมากๆเลยคือยังไงก็ต้องมีเก็บไว้ให้ได้นั่นแหละแล้วณตอนนั้นเองครับมันก็เหมือนกับเป็นโชคที่ประจวบเหมาะมากๆที่ได้มีคนณกรุงไคโรในประเทศอียิปต์เนี่ยได้มานำเสนอขายโลงศพมัมมี่โบราณให้สุดท้ายครับมันเลยทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจซื้อเจ้าโลงศพพร้อมกับมัมมี่โบราณนี้มาเป็นส่วนตัวของเขานั่นเองฮะซึ่งหลังจากที่เมเร่นั้นได้ซื้อมาแล้วเขาเนี่ยก็นำมาวิเคราะห์ว่าภายในโลงศพนี้คือใครกันแน่และมีที่มาอะไรยังไงซึ่งผลปรากฏจากการวิเคราะห์คร่าวๆเนี่ยออกมาได้ประมาณว่าโลงศพนี้นะครับเป็นโลงศพของหญิงอียิปต์โบราณท่านหนึ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นชนชั้นสูงแล้วก็มียศถาบรรดาศักดิ์พอสมควรเลยในขณะที่มีชีวิตด้วยซึ่งตรงนี้นะครับหลังจากที่วิเคราะห์เบื้องต้นได้แล้วนั้นเมเร่เนี่ยเขาก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่ก็เลยรีบตัดสินใจนะครับส่งโลงศพมัมมี่นี้ไปที่อังกฤษที่บ้านของเขาทันทีเลยแต่ทีนี้ครับถ้าเกิดใครศึกษาเรื่องของอียิปต์โบราณเนี่ยจะรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นโลงศพของชนชั้นสูงมัมมี่ของคนที่เป็นพระราชาหรือใครก็แล้วแต่ทุกโลงศพเนี่ยล้วนแล้วแต่อาจจะมีคำสาปอยู่ก็เป็นได้ซึ่งแน่นอนครับว่าโลงศพนี้ก็มีเช่นกันแต่เมเร่ไม่รู้ตัวเลยและคำสาปนั้นมันก็ได้แสดงผลออกมาฮะซึ่งเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นกับเมเร่หลังจากที่เขาได้ซื้อโลงศพนี้แล้วส่งไปที่บ้านของเขาเลยเนี่ยนั่นก็คือหลังจากที่เมเร่เขาได้ส่งโลงศพนี้ไปแล้วเขาก็เหมือนกับไปเที่ยวตามอัธยาศัยไปล่าสัตว์ที่ลุ่มแม่น้ำไนล์แต่ทีนี้เนี่ยมันก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนั่นก็คือปืนของเขาที่ใช้ในการล่าสัตว์เนี่ยมันได้เกิดขัดข้องแล้วระเบิดออกมาคามือเขาโบ้งขึ้นมาเลยฮะนั่นเลยทำให้แขนของเขาครับเกือบขาด คือใช้คำว่าแทบจะใช้งานไม่ได้เลยด้วยสุดท้ายครับกลายเป็นว่าพอเขาไปถึงโรงพยาบาลแล้วนั้นมือเขามันก็ไม่สามารถต่อได้แล้วและเขาก็กลายเป็นคนมือขาดไปในที่สุดนั่นเองครับซึ่งนี่ก็คือเรื่องราวประหลาดเรื่องแรกที่เกิดขึ้นหลังจากที่เมเร่นั้นได้โลงศพมัมมี่อียิปต์โบราณตัวนี้มานั่นเองและใช่ครับมันยังไม่จบแค่นี้แน่ๆเพราะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ประหลาดแรกนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็ได้เกิดเหตุการณ์ต่อมาทันทีเลยนั่นก็คือคนที่เสนอขายมัมมี่ตัวนี้ให้กับเมเร่เนี่ยจู่ๆนะตอนนั้นครับเขาได้หายสาบสูญไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะซึ่งจากคำให้การของชาวบ้านบริเวณนั้นนะครับที่เขาว่ากันว่าเห็นคนขายคนนี้ล่าสุดเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าจุดสุดท้ายที่เขาเห็นนั่นก็คือบริเวณกลางทะเลทรายฮะและณตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าเจ้าคนขายมัมมี่คนนี้เนี่ยกำลังเดินลอยๆอยู่กลางทะเลทรายอย่างไร้จุดหมายเหมือนกับซอมบี้เดินยังไงอย่างนั้นเลยแล้วหลังจากนั้นครับก็ไม่มีใครพบเจอชายคนนั้นอีกเลยครับและความผิดปกตินี้ก็ยังไม่จบแค่คนที่ขายมัมมี่นะจู่ๆคนที่ชันสูตรและวิเคราะห์มัมมี่ของเมเร่จู่ๆเขาก็เสียชีวิตอย่างกระทันหันถึงสองคนเลยครับแล้วหลังจากนั้นไม่นานครับเมเร่ที่กำลังเดินทางกลับอังกฤษอยู่เนี่ยจู่ๆผู้ติดตามของเขาอีกสองคนก็เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาอีกแล้วครับแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องงมงายแล้วก็ปล่อยเรื่องราวนี้ผ่านไปแต่ทีนี้ครับเจ้าอาถรรพ์ของโลงศพมัมมี่นี้มันก็ยังไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้ฮะเพราะหลังจากที่เมเร่นั้นเอาเจ้ามัมมี่ตัวนี้นั้นมาอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็เกิดเหตุวิปโยคต่างๆนานามากมายคือเอาง่ายๆตั้งแต่เจ้ามัมมี่ตัวนี้เข้ามาอยู่ในบ้านอ่ะมันมีแต่ความชิบหายหมดเลยเว้ยสุดท้ายครับมันเลยทำให้เมเร่เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรอยู่ในมัมมี่ตัวนี้แน่ๆเลยเขาก็เลยได้ทำการติดต่อมาดามปาลาวัสกี้นะฮะหรือว่าคนที่เขามีความเชี่ยวชาญเรื่องลี้ลับต่างๆในยุคนั้นเนี่ยมาตรวจสอบเจ้าโลงศพมัมมี่นี่ถึงที่บ้านเขาเลยปรากฏว่าทางมาดามปาลาวัสกี้เนี่ยเขาเนี่ยหลังจากที่เห็นโลงศพปุ๊บเขาก็รีบเตือนเมเร่เลยว่าให้รีบเอาโลงศพนี้เนี่ยออกไปจากบ้านทันทีเลยเพราะไอ้โลงศพนี้เนี่ยมันมีพลังงานมนต์ดำด้านมืดทางลบอยู่ตลอดเวลาแล้วตอนนั้นมันประจวบเหมาะพอดีกับตรงที่ว่าได้มีนักข่าวจากสำนักข่าวช่องช่องหนึ่งฮะเขาเลยต้องการจะยืมโลงศพนี้เนี่ยมาออกรายการซึ่งเมเร่ที่อยากกำจัดไอ้โลงศพนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรรีบให้ยืมไปทันทีเลยครับหลังจากที่เปลี่ยนเจ้ามือในการถือมัมมี่ตัวนี้แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าคนที่โชคร้ายคนถัดไปเลยคือนักข่าวผู้หญิงคนนี้แทนนั่นเองครับนั่นก็คือจู่ๆแม่เขาครับได้พลัดตกบันไดอย่างรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตเลยแล้วหลังจากนั้นเพียงไม่นานฮะสามีของเธอก็บอกเลิกเธอแบบที่ไม่มีเหตุผลอีกแล้วหนักที่สุดเลยคือหลังจากที่สามีบอกเลิกเธอแล้วนะเธอก็ล้มป่วยอย่างรุนแรงแบบกระทันหันอีกด้วยซึ่งนี่ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากๆเลยนะแล้วหลังจากนั้นไม่นานครับนักข่าวหญิงคนนี้ฮะก็เริ่มรู้สึกแปลกๆกับเจ้ามัมมี่ตัวนี้แล้วก็เลยตัดสินใจคืนให้กับเมอร์เล่ไปแต่ตอนนี้เนี่ยเมอร์เล่เขาไม่ได้ต้องการแล้วครับสุดท้ายฮะเขาก็เลยเอามัมมี่ตัวนี้ไปให้กับเพื่อนสนิทเขาที่ชื่อว่าวีเลอร์ซึ่งเชื่อไหมครับว่า วีเลอร์หลังจากที่รับเจ้ามัมมี่ตัวนี้ไปแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นแบบงงๆอีกแล้วครับเพราะว่ากันว่าหลังจากที่วีเลอร์เนี่ยได้รับไปไม่นานเนี่ยก็เจอเรื่องร้ายต่างๆนานาไม่ต่างอะไรกับเมอร์เร่เลยจนทำให้เขาเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตเลยครับและเท่านั้นยังไม่พอฮะแทนที่วีเลอร์เพื่อนของเขาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเจ้ามัมมี่ตัวนี้ก็ควรถูกส่งกลับไปที่เมอร์เร่ใช่ไหมแต่มันกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับเพราะมัมมี่ตัวนี้เนี่ยถูกส่งต่อให้กับน้องสาวของเขาพร้อมกับสามีของนางจนกลายเป็นว่าทั้งสองคนนี้ก็ต้องมารับความซวยต่อเลยนั่นก็คือหลังจากที่สองคนนี้นะฮะหรือว่าน้องสาวของวีเลอร์เนี่ยได้รับเจ้ามัมมี่ตัวนี้มามันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเจอเหตุการณ์เยอะแยะมากมายไม่ขาดสายจนสุดท้ายครับทำให้ครอบครัวนี้จากที่มั่นคงมั่นคงทำให้กลายเป็นว่าเป็นครอบครัวที่ติดลบไปเลยก็ว่าได้ฮะสุดท้ายด้วยความที่ว่ามันเป็นของต่างหน้าของพี่ชายเขาเนี่ยเขาก็พกมันไปไหนมาไหนตลอดเวลาแล้วก็กลายเป็นว่ามันได้มีอยู่ครั้งหนึ่งที่น้องสาวของวีเลอร์เนี่ยได้พาเจ้า Unlucky Mummy ตัวเนี้ยไปถ่ายรูปที่ Baker Street Studio มันได้เกิดเหตุการณ์ที่สยองขั้นสุดเกิดขึ้นนั่นก็คือในขณะที่เธอเอาเจ้าโลงศพมัมมี่นี้มาถ่ายรูปด้วยนั้นปรากฏว่ารูปที่ถ่ายออกมาเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าภาพนั้นได้โชว์สีหน้าของโลงศพเนี่ยที่กำลังโกรธเกรี้ยวคิ้วขมวดปากเบะลงแบบไม่พอใจเหมือนกับแบบกำลังอาฆาตแค้นอะไรมากๆอยู่เลยจนสุดท้ายครับเขาได้ตัดสินใจเอาภาพนี้เนี่ยคืนให้กับทางสตูดิโอและสตูดิโอเนี่ยเขาก็ไม่ได้จะเก็บภาพนี้ไว้ก็เลยทำการขายภาพนี้ให้กับใครบางคนไปซึ่งเชื่อไหมครับว่าคนที่รับภาพนี้ไปเนี่ยก็เกิดเหตุร้ายเช่นกันนั่นก็คือหลังจากภาพนี้ได้ไปอยู่ในบ้านของเจ้าของใหม่แล้วนั้นจู่ๆบ้านทั้งหลังก็กระจกแตกเป้ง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 แบบไม่ได้นัดหมายเลยครับ โอ้ยเล่าไปก็ขนลุกไปว่ะแต่ว่าเรื่องราวนี้มันยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ครับเพราะหลังจากที่น้องสาววีเลอร์ได้เจอเหตุการณ์ต่างๆนานามากมายแล้วเขาทนไม่ไหวแล้วฮะเขาเลยทำการส่งเจ้ามัมมี่ไปคืนให้กับเมอเร่ซึ่งเมอเร่เนี่ยคิดไม่ออกแล้วว่าจะเอาไปไว้ที่ไหนสรุปสุดท้ายก็เลยส่งให้กับพิพิธภัณฑ์บริติชไปในที่สุดแต่เชื่อไหมครับว่าความซวยมันก็ตกไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ต่อแบบงงๆเลยเว้ยเพราะว่ากันว่าหลังจากที่พิพิธภัณฑ์บริติชนะฮะได้รับเจ้ามัมมี่ตัวนี้มาแล้วก็ได้ทำการวิเคราะห์ตรวจสอบอะไรเหมือนกับที่เมอเร่ทำในตอนแรกเลยครับและกลายเป็นว่าคนที่ตรวจสอบมัมมี่ตัวนั้นในคืนคืนนั้นเลยหลังจากที่ตรวจสอบเสร็จเนี่ยจู่ๆเขาเนี่ยก็กลายเป็นคนนอนไม่หลับแล้วตื่นเช้ามาก็กลายเป็นคนบ้าซะอย่างนั้นเลยครับและเท่านั้นยังไม่พอเพราะณตอนนั้นที่มีการตรวจสอบเจ้ามัมมี่ตัวนี้อยู่เนี่ยมันได้มีนักข่าวท่านหนึ่งครับทำการถ่ายรูปไปให้กับผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งดูซึ่งผู้เชี่ยวชาญท่านนี้เนี่ยมีชื่อว่าเซอร์เออร์เนสต์วอลเลซบัตฮะซึ่งคนคนนี้นะครับคือผู้เชี่ยวชาญในด้านของวัตถุโบราณโดยเฉพาะวัตถุโบราณของอียิปต์เนี่ยเขาจะเชี่ยวชาญมากๆเลยและเชื่อไหมครับว่าหลังจากที่หญิงสาวคนนี้นะครับได้ถ่ายภาพ Unlucky Mummy ตัวนี้ไปแล้วปุ๊บปรากฏว่าในคืนนั้นเองเลยครับเขาได้ทำการฆ่าตัวตายด้วยปืนส่วนตัวของเขาเองแบบไม่มีสาเหตุเลยฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยจากคำให้การของคนอยู่ในบ้านหลังเดียวกับเธอนะเขาเนี่ยได้บอกไว้ว่าเธอเนี่ยได้มาเล่าเรื่องราวความน่ากลัวลี้ลับนี้ให้ฟังว่าในขณะที่เธอเนี่ยกำลังถ่ายภาพเจ้าโลงศพมัมมี่นี้อยู่เชื่อไหมครับว่าภาพที่นักข่าวคนนี้ได้ถ่ายมามันดันเหมือนกับเหตุการณ์ที่ Baker Street Studio เป๊ะเลยนั่นก็คือภาพที่เขาถ่ายนั้นมันเหมือนกับโลงศพเนี่ยมีใบหน้าที่โกรธแค้นมากๆแต่ในขณะเดียวกันของจริงเนี่ยมันกลับทำหน้าปกติเลยฮะนั่นเลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยกลัวจนหลอนและฆ่าตัวตายก็เป็นได้ฮะซึ่งนี่ก็คืออาถรรพ์ทั้งหมดที่ว่ากันว่าเป็นอาถรรพ์ของมัมมี่ที่โชคร้ายสุดหรือว่า unlucky mummy นั่นเองครับเดี๋ยวนะตรงนี้หลายๆคนก็คงจะถามแล้วว่าเอาแล้วพี่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรือไททานิคล่ะก็ตรงนี้บอกตรงๆเลยนะครับว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่อาจจะไม่ได้แบบว่ายืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่เขาบอกว่ามันได้มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ทางพิพิธภัณฑ์บริติชเนี่ยเขาได้มอบให้กับอีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์ก่อนที่พิพิธภัณฑ์นี้เนี่ยจะส่งมอบให้กับอีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์ต่อด้วยการโดยสารเรือไททานิคไปซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิดพูดอย่างนี้แล้วนั้นมันก็หมายความว่าเรือไททานิคที่ออกเรือในวันนั้นเนี่ยคือบนเรือมันมีเจ้า Unlucky Mummy อยู่เว้ยใช่ฮะและนี่ครับมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยมองว่าเจ้า Unlucky Mummy เนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหรืออีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เรือไททานิคเนี่ยต้องจมลงด้วยนั่นเองครับแต่เชื่อไหมครับว่ามันก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแบบงงๆอีกแล้วนะคือเรือไททานิคเนี่ยมันจมไปแล้วของทุกอย่างเนี่ยก็ต้องจมไปด้วยใช่ปะแต่กลายเป็นว่าในเวลาต่อมาครับจู่ๆก็มีคนพบว่าเจ้า Unlucky Mummy นี้เนี่ยมันมีคนเอามาให้และมาคืนที่พิพิธภัณฑ์บริติชเฉยเลยตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้ปัจจุบันนะครับเจ้า Unlucky Mummy นี้ก็ยังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์บริติชเหมือนเดิมและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเจ้า Unlucky Mummy แล้วก็สาเหตุที่เรือไททานิคจมนั่นเองฮะคือส่วนตัวผมเนี่ยหลังจากที่ได้ข้อมูลตรงนี้มาตอนแรกผมว้าวมากเลยนะเพราะคือใครก็แล้วแต่ที่แบบถือครองเจ้ามัมมี่ตัวเนี้ยคือชิบหายวายวอดหมดเลยนะเว้ยแต่ทีเนี้ยหนึ่งจุดอะที่มันทำให้ผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันแปลกๆเลยนั่นก็คือเรือไททานิคมันจมนะเว้ยแล้วของส่วนใหญ่เนี่ยกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จมลงไปหมดเลยซึ่งไอ้ Unlucky Mummy เนี่ยยังไงยังไงมันก็คงจะไม่ลอยขึ้นมาหรอกมันก็คงจะจมไปกับเรือนั่นแหละแต่ทีเนี้ยจู่ๆมันกลับมาที่พิพิธภัณฑ์บริติชเองเลยมันแปลกมากฮะส่วนตัวผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ได้ข้อมูลตรงนี้มาตอนแรกเลยนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจแต่พอมันเข้าโยงเรื่องเข้าไปในไททานิคเนี่ยผมแอบรู้สึกว่ามันดูแบบเวอร์ยังไงก็ไม่รู้อะถ้ามันจมไปกับไททานิคจริงๆผมว่ามันก็คงจะอยู่ใต้ท้องทะเลแหละมันคงไม่อยู่ที่พิพิธภัณฑ์บริติชจนถึงปัจจุบันหรอกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นเอาเป็นว่าน้องๆแต่ละคนนะครับคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้า Unlucky Mummy ตัวนี้คิดว่าเจ้ามัมมี่ตัวนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เรือไททานิคจมจริงหรือไม่หรือเรื่องราวทั้งหมดที่ว่ามานี้เป็นเพียงเรื่องราวที่สร้างขึ้นเท่านั้นเองเอาเป็นว่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกผมมาหน่อยละกันนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ถ้าเกิดคำพูดจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak นะครับต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามนะวันนี้ไปละบ๊ายบาย ปุ๊บ